มีการแสดงความเห็นออกมาครับจากผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นของรัฐบาลกลางสหรัฐ ในคดีการไต่สวนระหว่าง ผู้เขียนหนังสือนักแต่งหนังสือกับบริษัท Meta เจ้าของคนเดียวกันกับ Facebook นะครับว่า มีการนำเอาข้อมูลในหนังสือไปเทรน AI ซึ่งมันเป็นการใช้งานแบบไม่เป็นธรรม ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ คดีนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2023 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อกันมาจนถึงปี 2025 นี้นะครับ กลุ่มนักเขียนนะฮะทั้งมีสังกัดและไม่มีสังกัดนะครับ ได้รวมตัวกันฟ้องร้อง ซึ่งงานนี้เนี่ย ไม่ใช่ฟ้องร้องแค่ Meta อย่างเดียว เพราะบริษัทที่โดดเด่นเรื่องของ AI มากที่สุดนั่นก็คือ OpenAI ครับ ฟ้องทั้ง OpenAI ฟ้องทั้ง Meta ว่ามีการนำเอาหนังสือไปใช้งานในการฝึกฝนปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ โอ้ที่ผ่านมาผมเคยได้ยินแต่ว่าบริษัทที่ทำด้าน AI เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะปล่อยบอท แล้วก็วิ่งไปสแกนหาเอกสาร document ที่มีอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ที่เปิดให้เข้าถึงได้ เจออะไรเป็นข้อมูลดึงกลับมาให้หมดครับ Copy กลับมาให้หมด แล้วเอามา train AI ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากับพวกหนังสือพิมพ์นะเพราะว่าเว็บไซต์หนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะมี library ซึ่ง library พวกนี้เป็นความลับนะครับ คุณจะต้องจ่ายตังค์เข้าไป คุณต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นคุณถึงจะใช้งานได้ เขาจะมี library ของหนังสือพิมพ์เก่าๆ ย้อนกลับไป 40-50 ปี 60 ปี ซึ่งคุณสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้ เคยมีปัญหานี้มาทีหนึ่งแล้ว โดยที่สำนักพิมพ์ใหญ่ๆเนี่ยฟ้องร้องบริษัทที่ทำ AI อย่าง OpenAI นะฮะหลายๆที่นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เคยได้ยินมาแล้ว แต่ไม่เคยได้ยินครับว่า มีการนำเอาหนังสือที่เขียนโดย คนที่เป็นคนเขียนหนังสือนะฮะที่เป็นหนังสือเป็นเล่มๆเนี่ยเป็นพวก Pocket Book นะครับ เนี่ยเขาก็เลยรวมตัวกันฟ้องนะครับ โดยคือเอาไปเทรน AI โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยอาศัยการดาวน์โหลดนะจากห้องสมุดที่มีการแชร์ไฟล์อย่าง Library Gen นะครับ Library Gen เนี่ยก็เป็นห้องสมุดออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีหนังสืออยู่มากมายในนั้น แล้วหนังสือที่เขียนมาเพื่อขายและจำหน่าย ก็มีให้อ่านอยู่ในนั้นด้วย โดยระบบสมาชิกสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ก็เป็นฟ้องร้องกันมาตั้งแต่ปี 2023 ในกรณีที่บอกว่า Meta บอกว่านี่คือการใช้งานที่เป็นธรรม ก็เรามีสิทธิ์เข้าถึงถ้าเป็นหนังสือที่ต้องจ่ายตังค่าเช่าถ้าเป็นระบบสมาชิกที่ต้องจ่ายตังเข้าไปเราก็จ่ายตังเข้าไปเราไม่ได้แบบละเมิดหรือขโมย แต่พอได้มาแล้วเราดาวน์โหลดสิ่งเหล่านั้นมาเราไม่ได้เอามาให้คนอ่านเราเอามาให้ AI อ่าน ซึ่ง AI เนี่ยโอ้โหความทรงจำมัน 100% ครับมันอ่านรอบเดียวเนี่ยมันก็รู้เรื่องแล้วมันจดจำไปตลอดเท่ากับว่า งานชิ้นนั้นเนี่ยก็เข้าไปอยู่ใน AI เรียบร้อยเลยนะฮะ ซึ่ง คำว่าการใช้งานอย่างเป็นธรรมเนี่ยนะฮะโอ้โหมันตีความหมายยากนะครับ ซึ่งสมมติเขาบอกว่าการใช้งานอย่างเป็นธรรมหรือคำว่า fair use เนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นการใช้งานอย่างจำกัดที่เปิดให้ผู้อื่นสามารถนำงานที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้งานต่อได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ เขามียกตัวอย่างไหมครับว่างานแบบไหนที่ทำได้เช่นการวิจารณ์หนังสือ หรือภาพยนตร์ ถ้าคุณเขียนหนังสือมาแล้วเล่มหนึ่งมีคนเอาหนังสือของคุณไปทำบทวิจารณ์ ทำได้อย่างนี้ถือว่าเอาเนื้อหาในนั้นมาพูดถึงได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ หรือแม้แต่ภาพยนตร์คุณทำบทวิจารณ์ภาพยนตร์คุณทำคลิปเล่า spoil ไม่ได้ spoil น่าจะผิด <laughs> คุณวิจารณ์ภาพยนตร์เนี่ยได้นะฮะหรือเอาไปใช้งานเพื่อการวิจัยหรือการรายงานข่าวนี่ อย่างผมเองเนี่ยเอาหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วมาอ่านเนี่ยเป็นรายงานข่าวอย่างเงี้ยถือว่าได้รับการยกเว้นนะครับ ซึ่ง ผู้พิพากษานะครับที่พิพากษากันอยู่ในปีนี้เนี่ยนะฮะ นั่นก็คือคุณ Vince Chhabria เป็นผู้พิพากษาแห่งศาลชั้นต้นสหรัฐนะฮะของรัฐบาลกลางสหรัฐ แสดงความเห็นในระหว่างการไต่สวนคดี Meta นี้นะฮะบอกว่าการเอาหนังสือไปฝึกปัญญาประดิษฐ์ เขามองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นธรรมได้ยังไง นะฮะทางฝั่ง Meta ก็บอกว่าโอ้ยการใช้งานของเราเนี่ยเข้าข่ายการใช้งานที่เป็นธรรมนะฮะผู้พิพากษาก็บอกว่าโอ้การสร้างปัญญาประดิษฐ์ของ Meta เนี่ยมันจะเปลี่ยนตลาดหนังสือ คือมันคล้ายๆกับ กฎของ F1 นะครับอันนี้ผมต้องยกตัวอย่างนะว่าเวลามีการชนกันในสนามเนี่ย มันต้องดูเจตนาและดูผลที่เกิดขึ้น ว่ารถสองคันชนกันชนเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัย แล้วมีคนที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบหลังจากเหตุการณ์นั้นหรือไม่ นี่ต้องใช้กฎแบบนี้นะฮะคือคุณจะเอาไปทำอะไรก็ตามแต่ต้องดูว่าหลังจากนั้นมันทำลายสิ่งที่เป็นต้นฉบับหรือไม่ซึ่งผู้พิพากษาเขามองแบบนี้ครับว่า คุณเอาหนังสือเล่มหนึ่งไปสแกน AI หนังสือเล่มนั้นก็อยู่ใน AI นั้นแล้วทีนี้ใครอยากได้อะไรในหนังสือเล่มนั้นก็ไปถาม AI AI ก็ตอบได้หมดเลยแปลว่าอะไรหนังสือเล่มนั้นน่ะไม่มีความหมายต่อไปแล้ว มันเป็นการทำลายวัตถุดั้งเดิมที่มันถูกเรียนรู้มา ผู้พิพากษาก็เลยบอกว่าทำอย่างเงี้ย มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าของหนังสือ แล้วก็อาจจะลุกลามไปทำลายตลาดของหนังสืออีกหน่อยหนังสืออาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ อาชีพคนเขียนหนังสือก็อาจจะไม่มีนะฮะ ซึ่งเขาบอกตรงนี้แหละที่ไม่เป็นธรรม งานนี้ Meta นะครับก็บอกเลยว่าโอ้โหแต่เอาจริงๆเนี่ยก็คงไม่มีใครหรอกที่จะมาบอกว่าช่วยอ่านหนังสือเล่มนี้หรือว่าเล่าหนังสือเล่มนี้ทั้งเล่มให้ผมฟังหน่อย เพราะ Meta เนี่ยกลับไปมองว่าการที่ AI ของ Meta หรือว่าแม้กระทั่งของ ChatGPT OpenAI เนี่ยบอกเอาความรู้พวกนี้ไปประดับสมองเพื่อที่จะเอามา generate คำตอบในการถามตอบกับผู้คนที่อยากรู้มันเอามาเป็นส่วนหนึ่งของความรู้เท่านั้นเองมันไม่ได้เอาไปใช้งาน 100% คดีแบบนี้มันถึงเถียงกัน2ปีไม่จบไงครับ ตั้งแต่ปี 2023 มาจนถึงขนาดนี้นะฮะ ซึ่ง งานนี้ เขาก็เลยบอกว่าอ่ะ อย่างนั้นนักเขียนที่เป็นฝ่ายโจทก์เนี่ยก็จะต้องไปดูว่า ข้อเสียของเรื่องนี้นะ Meta เนี่ยทำให้เงินจากข้อมูลหนังสือ นะฮะหรือว่า AI ของ Meta เนี่ยกระทบยอดขายหนังสืออย่างไรซึ่งโอ้โห มันทางอ้อมมากๆอ่ะคือเวลาคนไม่ซื้อเราสามารถไปถามเขาได้ด้วยเหรอว่าคุณไม่ซื้อเพราะอะไรครับ เพราะเหตุผลคือเรารู้แล้วเราไปใช้จากตัว AI ตัวนี้ได้อะไรเงี้ย เราจะหาเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วเอามายื่นเป็นหลักฐานต่อศาลได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีทางเลยซึ่งเป็นหลักฐานที่ยากมากๆแม้แต่ผู้พิพากษาเองนะครับคุณ ชาฮาบรียาเนี่ย ชื่อแกออกเสียงยากเหลือเกิน แกยังบอกเลยว่าโอ้โหงานนี้มันลำบากจริงก็คงต้องยื้อกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่า AI เนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้วิธีขโมยความรู้เพราะความรู้ที่มีอยู่ทั้งโลกเนี่ย ส่วนหนึ่งมีเจ้าของครับส่วนหนึ่งเป็นสาธารณะแต่ไอ้ส่วนที่เป็นสาธารณะกับส่วนที่เป็นเจ้าของเนี่ยผมว่ามันมีครึ่งๆเลยเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการขโมยข้อมูลยังจะต้องเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไปอีกเป็น10ปีจนถึงตอนนั้นน่ะ AI มันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เรายังเถียงกันเรื่องนี้ไม่เลิกเลย
ล้ำหน้าโชว์